อย่าลืมฝากกระโดดเอาด้านหลังครับผม
week แรกก็ acting เลยเหรอ
ชีรู้จังหวะตัวเองว่าชีจะต้องวาง posture ตัวเองยังไง แล้วชีก็พูดขึ้นมาว่า
เออ
สวยขนาดนี้ สวยขนาดนี้
ให้ผู้เข้าประกวดได้มี feel พูดบ้าง
แคมเปญคราวนี้จึงมีชื่อว่า Earth is not my home House of Gloss Mentor จะต้องเป็นคนออกแบบแฟชั่นโชว์
อ่าเหมือนเหมือนใน spoil เลย
และคุณทุกคนจะต้องเดินแบบร่วมอยู่ทุกคนนะครับ กล้าได้ กล้าเสีย กล้าหาญแต่จะกล้าขนาดไหนและกล้ากัน
นี่ teaser เหรอคะเนี่ยทำไมมันยาวกว่าทั้งรายการอีกอะงง
เราจะต้องมาฟัง ผู้หญิงคนนี้ครับ
แล้วโดยเฉพาะไมโครเอทีแคบ
งงมาก teaser นานเกิน
ฉันยิ่งแคบค่ะเมื่อกี้พอไปลองเดินแล้วมัน
แต่ตัด อีพีหนึ่งชุดเต็มนะแหมสั้นฉับฉับฉับทาง
แหมมีความโหวงนิดนึงเหมือน พอเดินมันอาจจะไม่ได้แบบ stable มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จังงง
ไม่ได้ยากด้วยซ้ำสำหรับแอน เพราะว่าแอนเคยชนะ
teaser อะไรนี่
ตอนเห็นน้องๆจบอะ
ฮะ
คือมันเป็นสิ่งที่
ประกาศคนตุ๊บเลยไหมล่ะ
เราไม่ได้คาดว่ามันจะดู strong ขนาดนั้นนะคะ
เออ จะจบแล้ว
แขกรับเชิญท่านนี้เป็นนางแบบสุดยอดโมเดลระดับตำนานของประเทศไทย
ใกล้แล้ว ใครมาอีก
น้องแอนคะโชว์ยังไม่เริ่มค่ะ พูดมาก
พี่ลูกเกดเหรอ ไม่รู้แต่ฉันว่าตัวอย่างมันยาวกว่ารายการอีกอะทำไงอะ